สายการบินแอร์เอเชีย
VR คลินิก
ดูวิวจากโรงแรมที่กำลังจะพักนี่ เห็นแม่น้ำนะที่อยู่ใจกลางโซล แล้วก็ต้องขอบอกว่าข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่น้อยคนจะทราบว่ามีโรงแรมโปรดของเราตั้งอยู่ที่นี่นะบนเขาแห่งนี้นั่นก็คือโรงแรม เนี่ย W นั่นเอง W Walker Hill ซึ่งย่านนี้ด้าน Walker Hill เนี่ยจะเป็นย่านที่เงียบสงบมาก บางคนมาโซลเนี่ยจะอยู่ตรงใจกลางเลยนะแต่สำหรับวู้ดดี้และทีมงานจะชอบ W เพราะว่าที่นี่เนี่ยมัน จะทำให้รู้สึกว่าหายใจได้มากขึ้น มันจะใหญ่กว่าทุกๆ โรงแรม แล้วก็ที่แน่ W Woody จะไม่อยู่ได้ยังไงเอ่ย สำหรับการเดินทางมาโซลในครั้งนี้เหมือนได้กลับมาบ้านเลยแหละครับ เพราะว่าได้มีโอกาสพักในโรงแรมที่ผมชอบมากที่สุดครับ และต้องบอกว่าวิวสวยที่สุดในกรุงโซลด้วย นั่นก็คือ W Hotel Seoul Walker Hill ครับ โรงแรมนี้ต้องบอกว่าใช้การออกแบบเป็นตัวนำครับ เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบคนชั้นนำผู้ที่มีหัวสมัยใหม่โดยผสมผสานระหว่างแฟชั่นดนตรีและก็การสร้างสรรค์ W แห่งนี้ครับ เป็นที่ที่คนเก๋ๆของโซลชอบมาพบปะสังสรรค์กันอีกด้วย Hi, we're going to be checking in.
Hi, let me have your name.
Lord Woody เป็นการเช็คอินที่จะเร็วมาก เพราะที่นี่จะไม่ได้ใช้เวลาเลยแป๊บเดียวปุ๊บเช็คอินเข้าห้องได้เลยทันที
Okay, here's a room card. Enjoy your W experience.
Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you. ต้องบอกว่าเวลามาที่ W เนี่ยจะชอบตรงที่ว่า space หรือว่าพื้นที่ของเขานี่มันจะรู้สึกใหญ่ สังเกตไหมฮะรอบด้านเลย นี่ขนาดแค่เป็นล็อบบี้ให้นั่งเนี่ย มันก็จะมีบันไดขึ้นไปทางด้านหลัง สนุกมันเป็นสนามเด็กเล่น มาทีไรก็จะรู้สึกสนุก แล้วก็กลับไปเป็นวัยรุ่นอายุ 18 ทุกที ตอนนี้ 22 ก็ลดลงไปประมาณ 4 ปี เมื่อเช็คอินแล้วทางโรงแรมก็ได้ต้อนรับผมด้วย High Tea ครับ High Tea ที่นี่ โอ้ไม่รู้ว่าจะเริ่มทานอะไรก่อนดีครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่านานๆทีจะได้บีบสตรอเบอรี่ออกจากหลอดและกินได้ สิ่งที่ไม่เหมือนใครของโรงแรม W ทั่วโลกนั่นก็คือ จะมี Music Curator ครับ ที่จะคอยเปิดเพลงให้เข้ากับอารมณ์ของคนที่เข้ามาในโรงแรม ต่างเวลาก็ต่างแนวเพลงกันไปครับ ยิ่งดึกเท่าไหร่ เพลงก็ยิ่งจะมันขึ้นเท่านั้น ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับ Gio ครับ ซึ่งเป็น Music Curator ของ W Seoul Walker Hill แห่งนี้ ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปแข่งนะฮะประการประกวดดีเจประเภทหนึ่ง ซึ่ง W เป็นผู้จัด และเพิ่งได้รับตำแหน่งมา แล้วก็บอกว่าตำแหน่งใหม่ที่ว่าเป็น Music Curator หรือผู้ออกแบบ sound ของโรงแรม W เนี่ยก็เพิ่งมีมาแค่ 5 เดือนโดยประมาณนะฮะและ Music Curator หรือผู้ออกแบบ sound ของ W เนี่ยก็จะมีการ move ไป move มาย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมา อยู่ชั้น 14 นะครับ เป็นห้องพิเศษที่ทาง W จัดไว้ให้ในวันนี้ ทุกครั้งที่มาที่ W เนี่ยวู้ดดี้ก็จะชอบตอนที่เปิดประตูเข้าไปแล้วเจอห้องเป็นครั้งแรก มันเหมือนกับจะได้รู้ว่าห้องเป็นยังไง แต่ดูลิฟต์สิฮะสำหรับโรงแรม W เนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะใช้คีย์การ์ดก็ได้ หรือคุณสามารถที่จะใช้นะครับ ถือว่าเป็น keyless entry ก็คือคุณไม่ต้องใช้คีย์การ์ดอีกต่อไป แต่ว่าข้อมูลมันอยู่ในมือถือ คุณเช็คอินปั๊บผ่านทางมือถือแล้วคุณก็สามารถที่จะแนบมือถือปุ๊บแล้วก็เปิดทันที ห้องนี้เนี่ยชื่อว่า Marvelous Suite นั่นเองนะครับซึ่ง Marvelous เนี่ยแปลว่า โอ้โหสวยสดงดงามนะห้องน่าอยู่มาก มาอยู่ที่ W มานั่งแค่ในห้องพักนี่ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะไปไหนแล้วมาที่ W Seoul เนี่ยนะฮะจะไม่พลาด เพราะว่าชุดอาบน้ำของเขาเนี่ย เป็นอะไรที่ผมชอบสุดๆนี่เป็นที่เดียวที่จะมีฮูดให้ด้วย <laughs> เจ๋งมากเลย แค่นี้ก็คุ้มละอ๋อเจอกัน So you know what, Seoul has changed a lot
Wow.
for the past few years now. What do you notice
Uh-huh.
about Seoul that is constantly changing?
Every year there are so many projects. And so if in some, for 4 years, when I was finishing my term, many things will be changing as a result. Yeah. For example, before only 1 month ago, there was a big tall building, but it was very ugly.
Yeah.
So I changed it with the government because it was owned by the central government. And then I demolished it.
Uh-huh. Oh, so there was a building in front of the church.
Yeah.
Yeah. But that's
In this way, in this way.
what I noticed about Seoul. I see the landscape has changed. You know, you look left and right, it's more beautiful to the eyes.
Yeah.
Oh.
Because, Seoul is surrounded by the mountains.
Yes.
So, the citizen can enjoy the mountains and river and the nature.
Mm-hmm. Mm.
So in that course, we should have some regulation For the building owners.
How many years can you be mayor of Seoul? How many, as much?
Already 4 years and 3 years more.
And can you go on? Can you be mayor for 12 years?
Of course, for
Forever?
100 years.
100 years.
Yeah.
Do you plan to be the mayor of Seoul for 100?
<laughs> I probably you watched the drama,
Yeah.
the a man from a star.
Yes, yes.
Yeah?
The whole country loved that series.
Yeah.
Yeah.
Right. So he had lived for more than 400 years.
Yes. Are you going to live more than 400 years?
Yeah, right.
<laughs> Okay.
Yeah. <laughs> We cannot change everything in short period.
Yes.
But if we try to make a principle and vision, and then we can change, slowly and year by year.
นายกเทศมนตรีกรุงโซลพาร์ควอนซูนพาวู้ดดี้เดินเที่ยวในย่านใจกลางกรุงโซลครับ เดินไปตามท้องถนนมีแต่ผู้คนมาทักทาย เป็นนายกที่ฮอตจริงๆครับ นี่จะบอกว่า
Yeah.
เดินมาตลอดสายนี่จะ มีคนทักท่านตลอดเวลาแล้วจะขอถ่ายรูป
So please, please.
ขอเซลฟี่บ้างอะไรเงี้ยเป็นนายกเทศมนตรีแล้วเป็น mayor ก็เหนื่อยอย่างเงี้ย
Yeah.
So we've heard about the Korean wave, right? Music, you've got music, you've got TV series, dramas. What's the next K-wave for you?
K-wave is the outcome of the life of Seoul and the way of life. The Korean food is not yet internationalized. So next time, I think,
Food.
Korean food will be the K-wave.
Food. If you had to pick one Korean dish to represent Seoul, what would that dish be?
Probably bulgogi
Bulgogi.
or bibimbap.
Bibimbap.
Yeah, and so many, food.
Yeah, I love bibimbap.
<laughs> Great.
I can eat bibimbap every day.
<laughs> Oh, great.
Every day, every day.
Yeah.
คุณพี่คนนี้บอกเลยครับว่ายืนถือป้ายให้คนทั่วไปได้โหวตสโลแกนใหม่ของเมืองนี้ครับ ที่จะกลายเป็นสโลแกนที่จะใช้โปรโมทกรุงโซลในปีหน้า Ah,
Very difficult. <laughs> Yeah.
Soling, I saw you. I saw you. Soling, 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 Soling.
Right. Yeah.
I like Soling.
Yeah.
Okay, I hear that you also contacted a few guests for me as well to in this trip, right? A few girls. I hear that you've contacted a few guests.
Yeah, I will ask very famous Korean star,
Okay.
Hallyu star, K-wave star, Gaeun, And Leah, right? This is very, very famous. Probably you know that. You know them?
Yeah, I know them.
Ah, okay.
One of them is a famous, she's up and coming singer, and the other one is the star of Saturday Night Live,
Oh, great.
Korea,
You know
right? I do.
better than me. <laughs>
I follow the K-Wave.
Yeah.
I follow the K-Wave.
Okay.
Yeah. So thank you so much, Mr.
Yeah, okay. Okay.
Park.
Enjoy your stay in Seoul.
I hope you had fun coming on our show.
Okay.
You had fun?
Yeah.
Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยว่าแขกพิเศษที่นายกเทศมนตรีพาร์คชวนมานำเที่ยวให้กับผมนี่สุดยอดจริง ๆ ครับ คนแรกคือลียาครับ นักแสดงสาวลูกครึ่งเกาหลีอเมริกัน ที่มีผลงานขึ้นชื่อ นั่นก็คือการอ่านข่าวเป็นภาคภาษาอังกฤษตลกตลกกวนๆในรายการ Saturday Night Live เวอร์ชันเกาหลีครับ และกาอุงครับ นักร้องดาวรุ่งที่โด่งดังมากจากการโพสต์วิดีโอร้องเพลงใน YouTube ซึ่งตอนนี้เพลงของกาอุงครับ ยังติดท็อป 10 ในชาร์ต K-POP อยู่ 3 เพลงด้วยกันครับ เพลงที่สร้างชื่อให้เธอก็คือเพลง Never Say Goodbye จากซีรีส์เกาหลีที่คนไทยรู้จักกันดีครับ My Girl มาปัดฝุ่น cover ใหม่ใส่ความฮิปฮอปบวกกับความสดใสของเธอเข้าไปครับ และวันนี้ทั้งสองได้พาผมมายังตลาดกวางจังครับ ตามคำแนะนำของนายกเทศมนตรีพาร์ค คิ
So it's seaweed
มปับ ก็คือข้าวห่อสาหร่ายคิมปับนะฮะ
and rice, vegetables.
응.
กับผัก
And then that's what they call the drug, the sauce, because it's so good.
마 약.
So you can't stop eating it.
What do you call it again? มายะ
Mayak, like the drug sauce.
มายะก็คือเหมือนกับว่า
아, 이 건 마약 겨자 소스.
มึนเมาอร่อยมากมีความสุขอะไรแบบนี้ก็เลยกินแล้วไม่หยุดอ่ะ
그
Where's the sauce? นี่เป็นแพนเค้กเกาหลี
Inside they have
ข้างในจะมี
vegetable, you can get seafood.
ผัก มีอาหารทะเลด้วย
아,
มันแล้วแต่ว่าเราจะสั่งนะครับ
원래 되 게
มีหมูด้วย
유 명하다. 굉장히 원래 유명한 한국에서 유명한 빈대떡이라고 이거는 이제 그냥 이렇게 막 만들어낸 거고 원래는 진짜 떡처 럼 막
แล้วก็มีเพลงนะเป็นเพลงดั้งเดิมเพลงต้นตำรับ
다시 한 번
ที่เป็นเพลงเกาหลีสำหรับอันนี้ด้วย
빈대떡이나 부쳐 먹지.
That's how it goes.
What's the name of this dish again?
빈대떡. 빈대떡.
Can you sing it again?
빈대떡이나 부쳐 먹 지.
빈 대떡만 먹자 먹지. Right? 빈대떡 만 먹자 먹지.
Good.
ตั้งแต่สมัยก่อนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ประยุกต์ไปเรื่อยๆ มันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ว่าง่ายๆก็คือมันเป็นแป้งถั่วนั่นเอง และต้องมาร้านเบอร์ 60 นะครับนะเจ้าของร้านชื่อซูนี่นะฮะหาดูแล้วกันร้านหมายเลข
이모, 우리
60 อยู่กลางตลาดตรงกลางแยกเลย Alright, let's taste it.
이모, 저희 아!
มาชิมกันดีกว่าฮะ อารมณ์มันจะเหมือนกับ
근데 껍 데기를 먹었어.
ขนมปังหน้าหมู ถ้าใครชอบเนี่ยขนมปังหน้าหมูเนี่ย
<laughs> 이거 껍데기 를 먹었어요.
จะชอบมาก Good.
어디 삼촌 이야기 오면 서비스로 해줄 수는 있어도 할인은
서비스.
อ๋อแต่ถ้าบอกว่ามาจากวูดดี้เนี่ยก็จะมีบริการให้พิเศษ อย่าลืมมาหาคุณป้าร้าน 60 และอ้างชื่อเราด้วยอ้างชื่อเรา โอเค โอ้อันนี้มันเป็นปลาหมึกสดเลยเรียบอกว่าเคยกินครั้งเดียวในชีวิต เคยกินมั้ย
엊그제도 먹었어요.
She said she had it the other day. She eats it all the time.
เพิ่งกินเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเองกินตลอดเวลาเลย ดูนะฮะดูนะมันจะติดมือ นี่นี่นี่ติดมือ นี่ไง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  Can I eat it now?
You can eat 이렇게 먹어도 되지 언니? You can eat it like this.
찍어서 소스 소스.
But if you like spicy, it's good in that.
Let the three of us do it. สามคนโอเค
Let it go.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 
Can't hold it back
anymore.
Let it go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 .
Turn away and surrender down.
Here I am.
And here I am.
And
Wow.
And
Let the storm rage on. The cold never
bothered me anyway. <laughs> Good, nice, nice, nice. 감사합니다. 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 That was so lovely. Oh.
그래서
Thank you.
제가 오늘
Thank you so much.
온다고 그래서 제가 CD를
She brought her CD for you as a present.
제
อุ้ยเอาของขวัญมาให้ด้วยเป็นซีดี Never Say Goodbye ของ single
Never Say
ของเขา
It's me.
แล้วนี่ลายเซ็นใครอ่ะ
That's her signature.
อ๋อเหรอหน้ามันมากเลยคนเกาหลี I see Korean girls, they like their face to be oily.
촉촉한 게 유행을 하기 시작하면서 그러니까 분을 바르면 건조하니까 이게 뭔가 반사된 느낌을 주면은 동안 피부 해서 촉촉한 게
They think it makes you look younger.
อ๋อทำให้ดูเด็กลง
Your skin is not so when it's dry, you tend to see wrinkles and
ถ้าเกิดว่ามันแห้งเนี่ยมันก็จะเห็นรอยย่นรอยย่น แต่ถ้ามันมันๆเนี่ยหรือมันชุ่มชื้นเนี่ย
Constantly looks like you're
มันก็จะดูเหมือนกับว่าเด็กตลอดเวลา Does she have sesame sauce? The oil, the sesame sauce?
참기름 있어요? 참기름?
So if I put okay, so Next month you're going to Thailand. ปีหน้าไปเดินไทยเดือนหน้าไปเมืองไทย จะเป็นครั้งแรกที่จะไปเมืองไทยแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วย I'm gonna go watch her.
I'm gonna go for Christmas.
และนี่ก็จะไปตอนคริสต์มาสใครอยากจะพาเขาเที่ยว ก็เชิญแต่ตอนนี้เรากำลังหาคนพา เลียเที่ยว
Hang out with me.
ใครอยากจะเที่ยวกับเธอก็ติดต่อมา You have Instagram or Twitter?
Yeah, I have Instagram. As
Leah Kimchi.
As Leah with a Leah.
EUNGAEUN 1.
E M
E U N
E U N
G A
G A
E U N
E U N 1
1.
แล้วก็ไว้ไว้เดี๋ยวลบก่อน @woodytalk
I went on his Instagram. He has like more followers than G Dragon.
เขาบอกว่าไป Instagram Woody แล้วก็มี follower มากกว่า G Dragon เขาบอกว่าอย่าโปรโมทแล้ว Really you have more followers than G Dragon? ไม่มั้งไม่จริงหรอก